เอาไปเลย
อันนี้ตำปลาทะเล เอ้ย ตำทะเลครับ แซ่บปะ
ครับ
พาบ่าวสุกมากิน แวะกินข้าวปุ้นก่อนกลับครับ สั่งอันนี้แซ่บดีครับ หลานผมมันอยู่ภูเก็ต มันมาสั่งอีกแล้ววะ
ยังค่ะ แต่ว่าลูกค้าที่เพิ่นเบิ่งในยูทูบ
บ่
เพิ่น อ๋อ ส่งให้
ร้านเปิดจักโมงบอกเพิ่นนะ
9 โมงค่ะ
ปิดจักโมงครับ
ปิด 17 นาฬิกาค่ะ
อ๋อ ปิด 5 โมงแลงนะครับ ร้านเปิด 9 โมง ปิด 5 โมงแลง อยู่หน้าตรงข้ามเทศบาลบุณฑริกนะครับพี่น้อง ร้านข้าวปุ้นอำเภอบุณฑริกครับ ร้านข้าวปุ้นซาว พี่ออมสินน้องข้าวหอมครับ ที่ผมมาครั้งก่อนนะครับพี่น้อง หลายแฮงคน อันนี้ผมข้าวปุ้นซาวผมกินไปแล้ว
อันนี้แซ่บ
แซ่บปะ
ครับผม เอาไปเลย
อันนี้ตำปลาทะเล เอ้ย ตำทะเลครับ แซ่บปะ
ครับ
พาบ่าวสุกมากิน แวะกินข้าวปุ้นก่อนกลับครับ สั่งอันนี้แซ่บดีครับ
แล้วปลาแดกดีกว่า
สั่งปลาแดกเมืออยู่ สามขวด สั่งเมือตำ คนเต็มร้านเลยครับ
หรือนี่นะบ่
ข้าวปุ้นเส้นสดนะครับ เพิ่นบีบเองอยู่ทางพู้น ข้างนอกอะบ่มีหม่องนั่งครับ
ที่บ้านเพิ่นข้าวปุ้นแจ่วขิง มันจะมีแจ่วขิงอยู่แบบนี้
เออ เห็น
เห็น บ่ทันเคยกินหรอก
เห็นทางเวียงเขากินอะ ข้าวปุ้นแจ่วขิงอะ แบบนี้แหละ คล้ายๆ เนี่ย
เขาสิกินกับพันธุ์ปลา บ่เคย
มีส้มผักนำเด้อ แซ่บๆ ครับพี่น้อง
เอาบ่ เอาผม
น่าจะ
มันบ่เบิดแล้วนี่
เอาไปหั่นล่ะ ตำครับ
ตำแซ่บครับ อร่อยเนาะ
ปลาแดกเพิ่นหอมครับพี่น้อง
แกงแดงของต้อง
กินแล้วเขาก็สิเมือครับ ผมสั่งปลาแดกไปนำครับ สามขวด เผ็ดเป็นเผ็ด กินบ่ เผ็ดเหรอ
พอกินได้อยู่
<laughs> จนเบิดน้ำเป็นขวด กลัวมันเผ็ดหลายครับ
กวาง
โอ้ย น้ำตาแตกเลย ลูกค้าจนบ่มีหม่องนั่งครับ คนหลายเป็นหลาย
น้ำโค้ก 160 170
ขวด อันนั้นขวดนึง
น้ำโค้ก
ก็อยู่บ่บุ๊
น้ำเปล่า ค่ะ 15 บาท มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
2 4 6 8
240 280ครับ เอื้อยปลาแดกนำสามขวด เอา สั่งปลาแดกกลับบ้านนำครับ สามขวด
ยังจะมาบอกหนู หนูจะไปให้ไง
<laughs> ลืม ลืม คนเพิ่นหลายครับ สั่งปลาแดกเมือสามขวด
ปลาแดกเป็นแสบเลย
เออ โอ้ บีบข้าวปุ้นเพิ่นบีบบ่ทันครับ
ทั้งหมด 10 จานเนาะ
บีบเส้นสดนะครับข้าวปุ้น เป็นเครื่องบีบด้วยครับพี่น้อง ถ้าระหว่างถ้าเอาปลาแดกนะครับ เพิ่นไปให้ปลาแดกให้ครับ
ผักเลือกเลยบ่คะ เลือกแล้ว จานไหน เอา
สิไหลลงนะครับ
แปด ไอ้ผัก ไอ้อีก อ๋อ จ้ะ ไปดูเรื่องขอบคุณเรื่องนี้ อันนี้งอก 10 บาท ใส่จานแบบนี้ตัวละ
ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นชุดครับ ผักลวก มัดละ 10 บาท 5 บาท คนหลายครับ อันนี้เป็นแป้งเอามาบีบนะครับ เพิ่นตีวันหันครับ ร้านนี้คนหลายครับ หลายตลอดครับ ผมมาสองเทื่อก็หลายสองเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้สิหลายเป็นพิเศษครับ เพราะว่าวันหยุดนะครับ คนหลายเนาะครับมื้อนี้
ครับผม วันหยุด
แม่นบ่ครับ
ยาวครับผม หยุดยาวแล้วก็ช่องจะอูเปิดนำ
แม่นครับ คนรถติดเป็นติดครับอยู่ในพุ้น
เขาเจ้าพากันชวนกันมาหาเห็ดบ่จักครับ
แบบ โอ้ย จนบ่มีหม่องสิเข้า ร้านไอ้หม่องร้านข้างนอกก็เต็มเบิด
ครับ
คนย่างเข้าไปเป็น 2-3 กิโล
ปลาแดกได้แล้วค่ะ ปลาแดกได้แล้ว
แล้วกำลังเริ่มทยอยลง
แม่นครับ แม่น แม่น แม่นครับ ปลาแดกได้แล้วครับ
ลวกข้าวปุ้นบ่
เออ นี่เพิ่นบีบ เครื่องบีบ
ได้มาส่องตาอูกับมาแวะกินเด้อ
<laughs> บีบสดเส้นสด
อุ้ยผักอันนี้อยู่บ้านหลายหลาย
กันจอง
เพิ่นกันจองบ่
มัดละ10 บาทพุ่นเด้อ
นั่นบ่อยู่บ้านบักหลายๆมันเกิดเองเลย
ผักพาย ไป พูนครับแม่ค้าให้ อันนี้ให้เฮาอยู่ ให้ปลาแดก สั่งปลาแดกเพิ่น3ขวดครับ คนเต็มร้านเพิ่นเลยครับพี่น้อง ขายดีแฮงเนาะมื้อนี้แม่ค้า
ค่ะลูกค้าหลายค่ะมื้อนี้ ตรงวันมันตรงกับวันหยุดน้ำแน่ซองเปิดน้ำแน่
วันหยุดนำครับ โอ้ยซองบ่มีคนสิบ่มีหม่องสิจอดรถแล้ว
คนลงไปซองหลายหลายมันกลัวไปส่งประเดี๋ยว
หลานผมมันอยู่ภูเก็ตมันมาสั่งอีกแล้ววะ
ย่างค่ะแต่ว่าลูกค้าที่เพิ่นเบิ่งใน YouTube เพิ่นโทรเพิ่นให้หนูส่งให้
บ่ อ๋อ ร้านเปิดจักโมงบอกเพิ่นนะ
9 โมงค่ะ
ปิดจักโมงครับ
ปิด 17 นาฬิกาค่ะ
อ๋อปิด5 โมงแลงนะครับร้านเปิด9 โมงปิด5 โมงแลง อยู่หน้าตรงข้ามเทศบาล บุญฑริกนะครับพี่น้อง นี่ล่ะร้านเพิ่น <coughs> พี่ออมสินน้องข้าวหอมนะครับเพิ่นมีเพจด้วยนะครับ
ไอ้ยังว่าหมูกับซองตะโอบ่ต่างกันมื้อนี้
<laughs> คนก็ออกมากินพี่เนาะ
ปุ้ยปุ้ยน้ำกันเลยค่ะมื้อนี้
คนออกมากิน
ค่ะ
บ่มีหม่องสิเข้าสิออกเลย ฝนก็กำลังตกพี่น้อง
ด่านปิดคือสิยังมีคนอยู่ดอกเนาะค่ะซอง
จังหวะไปเมื่อกันเด้อครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพี่น้องกลับบ้าน ไป ระหว่างทางกลับนะครับฝนตก ตอนนี้ยังอยู่ในเขตบุญฑริกอยู่นะครับ กำลังสิมุ่งหน้าเข้าเดชอุดมครับพี่น้อง หมู่บ้านลืมยังหั่น ลืมข้าวปุ้นซาวที่สั่งเป็นสูตรไว้
อ๋อ
<laughs> แล้วเราก็บ่คิดเงินนี่ มันยังโป่งอยู่หั่น2ถุงอยู่
เอามาแล้วบ่ล่ะ
บ่ เราก็บ่ได้คิดเงิน เออกะวินวิน ว่าสิสั่งไปฝากหลานครับพี่น้อง คลิปนี้ พามาแวะกิน ข้าวปุ้นซาวนะครับอยู่บุญฑริกนะครับของขึ้นชื่อบุญฑริกนะครับ สิพากันเมื่อนะครับตอนนี้ก็บ่าย 10บ่าย 2 ครึ่งนะครับ ช่องเตาอูมื้อนี้ก็คนหลายคักครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ